นี่คือคำเตือน ใครมีแผนจะพาลูกไปเที่ยวต่างประเทศ พวกเธอจะลืมอะไรก็ได้ แต่พวกเธอห้ามลืมรถเข็นเด็ดขาด ยิ่งประเทศไหนที่เดินเยอะๆนะ เว้นแต่ว่าพวกเธอจะเป็นแบบคุณแม่สายแบกคุณพ่อสายแบก หรือแบบอยากสร้างกล้ามเนื้ออะไรแบบเนี้ยก็ไม่ต้องเอาไป ขอให้ลบความคิดที่ว่าลูกเราจะสามารถเดินได้เองออกไป เพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นจริง เข็นคือของจำเป็นที่สุดมันเป็นอวัยวะที่ สามสิบสี่รองจากโทรศัพท์มือถือ หรืออย่างน้อยถ้าแบบตัดสินใจแล้วว่าเออฉันจะไม่เอารถเข็นไปจริงๆอ่ะขอให้เอาเป้อุ้มเด็กไปด้วย อยากจะบอกว่าเอาไปเถอะรถเข็นเพราะถ้าเกิดลูกง่วงนะแล้วแบบเธอต้องแบกตลอดการเดินทางนะพวกเธอจะไม่สนุกถ้านางง่วงก็คือให้นางหลับไปบนรถเข็นเลยเพราะถ้าไม่เอาไปลูกหลับลูกจะไม่มีที่นอนแล้วใครต้องเป็นคนอุ้มพวกเธอแล้วถ้าลูกเหนื่อยไม่ยอมเดินต้องอุ้มใครเป็นคนอุ้มพวกเธอแต่ถ้าพวกเธอเหนื่อยไม่มีใครอุ้มพวกเธอนะจ๊ะถ้าลูกหิวนมหิวอะไรใดๆก็คือให้นางกินบนรถเข็นได้เลยเราก็เดินช้อปปิ้งชิลๆและประโยชน์มากอย่างหนึ่งของรถเข็นก็คือเอาไว้แบกของที่พวกเธอช้อปปิ้งนั่นแหละคือทั้งทริปที่ไปญี่ปุ่นมาสิบวันนะที่จะต้องขอบคุณที่สุดอวยยศนะก็คือรถเข็นคือคิดสภาพเลยว่าถ้าเกิดไม่ได้เอารถเข็นไปรับรองน้ำตาไหลพรากกลับที่พักทุกวันแน่นอนทริปนี้ไปกันแค่สามคนพ่อแม่ลูกก็คือชิลมากรู้สึกแบบไม่ได้เหนื่อยอย่างที่คิดถ้าถามว่าจะเอารถเข็นอะไรไปก็คือตัวไหนก็ได้แต่แนะนำแบบเล็กๆคล่องตัวแล้วแบบมีที่ใส่ของใต้รถอาจจะสบายตัวมากถ้าเธอเป็นสายช็อปเก่งนะเธอซื้อพวกตะขอที่เอาไว้เกี่ยวพวกถุงอะห้อยติดรถเข็นไปสัก สามสี่ ตัวซื้อตัวหนีบที่ไว้วางแก้วน้ำอีกสักอันชีวิตการช้อปปิ้งของแม่ก็คือดีมากทีมรถเข็นเท่านั้นค่ะ sis